ปลูกที่แรกกัน เพิ่นว่าบ่ให้ใส่ปุ๋ยเนาะ คันเบิ่งอยู่ใน YouTube เพิ่น ผมก็บ่ได้ใส่เป็นปี
ครับ
ว้า ผมก็เลยไป เขาก็เลยว่าบ่ใส่ปุ๋ยมันสิงามได้จั่งใด
อืม ครับ มีตายมีหยังอยู่บ่ครับอ้าย
ไอ้สวนนี่บ่ตายครับ มีแต่งัวเขาเฮ็ดหักตาย
บ่ตาย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ที่กำลังเข้ามารับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ มื้อนี้ผมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการชมสวนทุเรียนครับ เป็นสวนทุเรียนในพื้นที่ของภาคอีสานครับ หากพูดถึงภาคอีสาน การปลูกทุเรียนก็จะบ่ค่อยประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าอากาศทางภาคอีสาน เป็นพื้นที่ที่ร้อน และก็เป็นพื้นที่แล้งกว่าภาคอื่นครับ การปลูกทุเรียน จึงบ่ค่อยประสบความสำเร็จครับ หลายๆสวนหลายๆคนปลูกแล้วก็จะเจอปัญหาบ่ต่างกันครับ ก็คือทุเรียนตายครับ ถึงบ่ตายก็บ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง เป็นบ่ค่อยโตกันเนาะ แต่สำหรับสวนนี้ครับ เป็นหยังเพิ่นจึงปลูกทุเรียน แล้วก็ประสบความสำเร็จครับ ทุเรียนของเพิ่นนี่มีแต่ต้นสมบูรณ์เด้อครับพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆต้นสมบูรณ์ครับพี่น้องบ่ค่อยมีตายเลยครับ อีกทั้งผลผลิตของเพิ่นอยู่ในสวนนี่เป็นที่ต้องการของพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่ใกล้ๆหรือว่าอ่าจังหวัดที่ใกล้เคียงเนาะ เท่าที่ผมมาเบิ่งก็มีแต่ผู้สั่งจองเบิดครับพี่น้องมื้อนี้ผลผลิตอยู่ในสวนเพิ่นถ้าบ่จองนี่คือบ่ได้ซิมเด้อพี่น้อง ผมสิบอกให้ครับ ผลผลิตอยู่ในสวนเพิ่นนี่ถ้าบ่จองก่อนคือเบิดสิทธิ์เลยครับพี่น้องบ่ได้ชิมเลย ผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งสำหรับผู้ที่ปลูกทุเรียนแล้วบ่ประสบความสำเร็จครับ ผู้ที่กำลังเบิดความหวังอ่าเบิดกำลังใจที่จะปลูกต่อไปครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับเจ้าของสวนเพิ่นแล้วครับ เอาก่อนอื่นผมสิพาพี่น้องมาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับอ้าย
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเสกสรร รักผลครับ อยู่บ้านหนองโดน ตำบลคันไหล อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลครับ
ทุเรียนที่ปลูกนี่เป็นสายพันธุ์หยังหนอครับอ้าย
อ่า เป็นหมอนทองครับ
สายพันธุ์หมอนทอง
สายพันธุ์หมอนทอง ไอ้ก้านยาวก็มีต้นหนึ่ง มันจริงๆก็มีต้นหนึ่งครับ
อ๋อปลูกหลายสายพันธุ์นี่เนาะ
มันสิปลูกแกมกัน ครับ
ครับ ผมมีแต่หมอนทอง โอ้เฮ็ดจังไดครับอ้ายคือเฮ็ดได้งามแท้ครับเนี่ยทุเรียน
ครับ ปลูกไปนี่แหละครับ ลองเบิ่ง ทดลองเบิ่งคือกันนะครับ เบิ่งแล้วมันงามก็ได้ขยายไปอีกนะครับ ตัวนี้ปลูกมันได้ผลก็ได้ขยายไปอีก
โอ้ การดูแลการรักษาการบำรุงนี่เฮ็ดจั่งใดครับอ้ายยากบ่ครับ
ไอ้ดูแลรักษาก็ปลูกตำอิฐที่แรกก็ปลูกต้นกล้วยคู่ไว้นะครับบังแดดให้เพิ่นแล้วก็มุงแสลมเพิ่น
อืม
แล้วก็เฮ็ดระบบน้ำเฮ็ดไอ้หัวสปริงเกอร์เนี่ยครับไว้ให้เพิ่น
ครับ การเตรียมดินเฮ็ดจั่งใดครับอ้ายที่แรกการเตรียมดินเนี่ย
เตรียมดินนี่ก็คือผมเอาแมคโครเข้ามายกเป็นร่องใส่ไก่นะครับเฮ็ดคลองใส่ไก่
อ๋อเอาแมคโคร
ครับแมคโครเข้ามาคลองตีสองฝั่ง
ขุดคลอง ครับตีสองฝั่งเลย
ครับก็ได้เดี๋ยวเราก็เฮ็ดระบบน้ำนะครับจั่งค่อยปลูก
โอ้
คันเราบ่เฮ็ดระบบน้ำมันก็ทนตักหด
ครับน้ำคือสำคัญเนาะ
ครับน้ำคือปัจจัยสำคัญ
น้ำต้องพร้อม
ครับน้ำต้องพร้อม
ครับ
ต้องเตรียมให้พร้อมเบิด
ครับสายพันธุ์อ้ายเลือกจั่งใดครับเลือกต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์เพิ่นนี่จำเป็นบ่ครับ
ไอ้ต้นพันธุ์นี่จำเป็นครับผมก็เลือกเป็นกิ่งกระโดงนะครับ
กิ่งกระโดง
กิ่งกิ่งกระโดงบ่ได้เอากิ่งข้างคือกิ่งกระโดงมันสิใหญ่ไว
โอ้เอ้า
ครับกิ่งกระโดงมันมันสิขึ้นมาแตกง่าออกทุกทิศนะครับ
อืม
ถ้ากิ่งข้างจะขึ้นเป็นแผง
โอ้มันจะขึ้นเป็นแผง
ครับ
ความแตกต่างอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เพิ่นให้ผลผลิตจะบ่คือกันบ่ครับระหว่างสองกิ่งนี่ครับ
คือกันครับคือกันแต่ว่าคิดแต่ว่าที่ช่วงปลูกที่แรกมันสิเติบโตช้าจังซี้นะครับแต่ว่าคันมันได้ใหญ่มั้นก็ใหญ่ไปคือกันนะครับ
โอ โอ้ถามมันได้ใหญ่ก็ใหญ่ไปนำกัน
ครับแล้วตัวนี้แตกทรงพุ่มดีกว่ากันนะครับกิ่งกระโดงนี่
อืม คือกิ่งกระโดง
ครับ
แตกทรงพุ่มได้ดีแล้วก็แตกงามกว่ากันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แต่ผลผลิตให้
ก็คือกันนะ
ส่ำกัน
คือกัน
ครับหลุมอ้ายเฮ็ดจั่งใดครับเตรียมหลุมเตรียมหยังนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ครับ
ก็เตรียมแต่พื้นที่แล้วก็มาขุดหลุมปลูกครับบ่ได้ขุดลึกขุดหยังดอก
ประมาณลึกอยู่บ่ครับ
โอ้ยประมาณอยู่ยี่สิบเซนนี่นะครับ
ประมาณยี่สิบเซน
ครับเอามันถมเบานะเพราะเรานำหาดคดให้มันเบิด
อ๋อ
ถ้าว่าเราลงหลุมแล้วปุ๊บคันมันลึกโพดเราก็เอาดินถมเข้าไปใหม่ก็ค่อยยกขึ้นมาอีก
ครับรากโคดรากหยังนี่เราได้ตัดอยู่บ่ครับอ้าย
ตัดเบิดครับคันบ่ตัดมันก็นานใหญ่มันก็นั่งเงา
อ๋อครับ
ก็ต้องตัดออก
ต้องตัดออก
ครับ
ครับการตัดเราใส่ยาใส่หยังให้เพิ่นอยู่บ่ครับ
บ่ได้ใช้หยังครับตัดแล้วก็คือแล้วเลย
ตัดก็คือแล้วเลย
ครับคันผู้ใดอยากเอาแนวรองก้นหลุมก็มีแต่ปูนขาวกับพระดาน
อืม
ครับ
ร่องก้นหลุม
รองแล้วเราก็เอาดินกลบไว้เราก็จั่งค่อยวางรากทุเรียนเราลง
ครับ
คันบ่มีผมก็บ่ใส่นะแล้วแต่
บ่มีก็คือบ่ใส่
ครับ
ครับส่วนปุ๋ยเด้ครับอ้ายได้รองก้นหลุมบ่
ปุ๋ยนี่บ่ทันได้รองครับจนก่อนสิติดเรายังใส่ทั้งข้างบนเอา
อืมก้นหลุมนี่คือใส่แค่ปูนขาว
แม่นครับเท่านั้นล่ะบ่ได้ใส่หลาย
ครับ ครับ
มีแต่ปูนขาวกับอันนี้
สาเหตุที่พี่น้องเฮาปลูกแล้วมันตายนะครับอ้าย คิดว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังครับ
หนึ่งคือการปลูกแล้วก็ถมระบบรากเพิ่นทางบนนะครับเพิ่นหันใจทางระบบราก สองก็คือการรดน้ำเนี่ยครับบ่สม่ำเสมอ
โอ้ รดน้ำบ่สม่ำเสมอ
แม่น แล้วก็คือการดูแลรักษานี่นะครับ ที่สำคัญลางเทื่อเพิ่นก็ปลูกธรรมชาติบ่ค่อยอยากฉีดยากันเพลี้ยฟอกเพลี้ยไฟจั่งซี้
โอ
ลางเทื่อ้ก็เข้าจั่งซี้นะครับ
ครับ นี่คือปัญหาตามมาครับเฮ็ดให้สาเหตุทุเรียนตายเนาะ
ครับ
การให้น้ำให้จั่งใดครับอ้ายช่วงปลูกใหม่ๆครับ
ปลูกใหม่ใหม่ให้เช้าแลงครับ
ให้เช้าแลง
ให้เช้าแลง
ให้นานบ่ครับ
ประมาณสิบนาทีนี่นะครับเพราะว่าเพิ่นกินบ่ทันหลายดอกระบบรากเพิ่น
ประมาณสิบนาที ครับ
ขอให้มันชุ่มจักครั้งแล้ว
เพราะว่าช่วงช่วงน้อยเนาะ
ช่วงน้อย
ครับ ระบบน้ำอ้ายให้จั่งใดครับ เป็นสปริงเกอร์บ่ครับ
ตอนนี้ให้เป็นสปริงเกอร์แบบหมุนครับ หัวหมุน
อืม
แต่กี้ผมจะให้หัว หัวฟู
เป็นสองหัว
ครับ
ต่อต้น เอาไว้ฝั่งตรงข้าม ให้ช่วงเช้าบ่ครับอ้ายน้ำ
ครับช่วงเช้าคันบ่แล้วก็ช่วงแลงเย็นเย็นพู้นนะครับ
ครับ
สี่ห้าโมงแลงลางเทื่อคันให้บ่แล้ว
แรกๆอ้ายให้พืชพี่เลี้ยงนำอยู่บ่ครับอ้าย
ปลูกต้นกล้วยครับหาบไว้ทั้งทิศตะวันตกตะวันออก
โอ้ตะวันตกตะวันออก
ครับถ้าว่ามันได้
แค่สองด้านบ่ครับ
ครับสองด้านถ้าใหญ่ขึ้นมาสองปีเราก็เอาออกนะคันมันอยู่ตัวได้เราก็เอาออก
อืมเราจะคอยเอาต้นกล้วยออก
แม่น
ครับช่วงปลูกใหม่ๆก็จะผลพลอยได้ก็จะกล้วยแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับได้ขายกล้วยพร้อม
ได้ขายกล้วยพร้อมเนาะ
ขายกล้วยขายใบพร้อม
ก่อนทุเรียนจะใหญ่ต้นนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วครับอ้าย
หกปีประมาณสองเดือนนี่ครับ
หกปีสองเดือน ครับเพิ่นเริ่มให้ผลผลิต อยู่ปีที่ใดครับอ้ายเพิ่นเริ่ม
ก็ ปีที่ห้าครับ
ปีที่ห้า
ปีนี้เป็นปีที่สอง
อ๋อปีที่สอง
ปุ๋ยนี่ก็ให้ข้างระบบไอ้ถุงยางเพิ่นนะครับ ที่เราปลูกน่ะบ่ได้ให้ไกลให้ใกล้ๆประมาณจักเกือบ
โอ้ให้ใกล้ๆกับโคนต้น
ประมาณช้อนช้อนแกงเรานี่ล่ะครับช้อนซดเรานี่
ประมาณช้อนแกง
ช้อนซดเรานี่ล่ะ
ครับให้จั่งใดครับโรย
ก็โรยโรยรอบ
โรยทั่วเลย
รอบข้างถุงเพิ่นนะครับ
โรยรอบข้างเลย เป็นปุ๋ยเคมีบ่ครับอ้ายหรือเป็นปุ๋ยแนวใดครับ
ไอ้ อินทรีย์เคมีครับ ที่ใช้อินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมี
อินทรีย์พันหกสามสาม
โอ้อินทรีย์พันหกสามสามครับหาซื้อได้ตามร้านค้ามีบ่ครับอ้ายร้านขาย
หายากครับร้านค้านำบ้านเราบ่มี
ต้องหายาก เอาต้องสั่งทางอื่นบ่ครับโอ้อ้ายเพิ่นต้องสั่งเอาทางเดียว
ต้องสั่งเอาอย่างเดียวครับ
สั่งมาแต่ทางอื่น
สั่งมามีตัวแทนจำหน่ายอยู่อุบลร้านหนึ่งเท่านั้นครับ เบิด
ครับ
ลางเทื่อก็ไปบ่ทันมันดอก ก็ต้องท่าจองเอา
อืมลางเทื่อก็บ่ทัน
ครับลางเทื่อโอนเงินไปให้ก่อนพู้นซามปุ๋ยสิมา
ครับ ช่วงปีสองปีนี่บำรุงเอาปุ๋ยหยังใส่ใส่ครับอ้าย
ก็นี่นะครับ อินทรีย์พันธุ์หกสามสามนี่ครับ
โอ้ให้สูตรเดียวมาเลยบ่ครับ
ก็ให้สูตรเดียวมาจนกว่าสิมาเป็นหมากเราจั่งมาค่อยว่าให้ สิบห้า ห้า ยี่สิบสะสมอาหารทางใบจั่งซี้นะครับ
อ๋อต้องมาเปลี่ยนสูตร
ก็มาผสมกันกับอินทรีย์พันธุ์คือเก่า
ครับ ตั้งแต่ปลูกมาอ้ายเจอปัญหาหยังแหน่เว้าสู่พี่น้องเราฟังจักหน่อยนะครับอ้าย
ก็มี ด้วงเจาะลำต้น แล้วก็เป็น
ด้วงเจาะลำต้น
แมงมะลีกัด กินกิ่งก้านเพิ่นน่ะครับ
อ๋อ
เพราะหนอนเพิ่นลางเทื่อมันก็สิมาเจาะ เจาะ
เจาะตามใบบ่ครับ
ยอดแหน่ เจาะลำต้นแหน่
ตามยอด
ครับ
ครับ
แมงมะลีสิกินกิ่งก้านมันสิกินเปลือกกินหยังออกไปก็สิเป็นง่าตายง่าหยังเข้า
อืม ครับ ครับแล้วอ้ายเฮ็ดจั่งใดครับมีวิธีป้องกันหรือว่าแก้ไขแนวใดครับ
เราก็ จะฉีดยาแหน่ก็ย่างเลาะเบิ่งแหน่น่ะครับ ลางเทื่อฉีดยาก็บ่ตายเราก็ย่างเลาะเบิ่งนำ
ครับ เห็นก็คือจัดการ
แม่นก็เอาไม้ต่อยลงมาฆ่าถิ้ม
ครับ ฆ่าถิ้ม ศัตรูหลักๆของทุเรียนก็คือ แมงมะลีแม่นบ่ครับอ้าย
แมงมะลี
แมงมาลี
บ้านเราเอิ้นแมงมะลี
แมงมะลี ตัว มหันตภัย
ครับ
สำหรับทุเรียน โรคอย่างอื่นนะครับอ้ายเป็นพวกว่าเป็นท็อปท่อราท็อปหยังลง
มันสิมี
ต้นลงหยังนี่มีบ่ครับเจอปัญหาบ่ครับ
ส่วนมากอยู่นี่ มันสิมีไอ้เป็น เพลี้ยไฟ ส่วนมาก เพราะว่าตัวนี้ทางนี้เพิ่นจะปลูกเป็นบักพริกนะครับ
เป็นเพลี้ยไฟ โอ
เทื่อมันฉีดมาก็มาทางเรา
้
เราก็ต้องฉีดกันไว้
อืม
เป็นเพลี้ยไฟเป็นอันนี้
ครับ รากเน่าโคนเน่านี่เพิ่นจะเกิดจากหยังครับอ้ายบางสวนเพิ่นเห็นเพิ่น มันตายแล้วเพิ่นถอนขึ้นมานี่เป็นรากบ่เดินรากเน่าเลยนะ
ก็คือ ดินมันแฉะ ดินอุ้มน้ำมันแฉะ
ดินแฉะ
ครับ ก็คือแฉะ บอกง่ายเพิ่นมัก เพิ่นมักน้ำอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มักแฉะท่วมเหง้าท่วมหยังเพิ่นนะ
อืม ครับ
ก็คือต้องปล่อยมันแห้งนำแหน่ ก็คือของผมนี่
ปล่อยมันแห้ง
มันก็ดูดซึมออกได้เบิดนะครับระบายออกได้เบิด
ครับ หรือว่ายกโคกบ่ครับถ้า
แม่น ถ้าเปรียบเทียบก็คันพื้นมันต่ำเราก็ต้องยกโคก
ถ้าเป็นแนวนั้น อืม
ยกโคกเฮ็ดคูให้เพิ่น
ครับแต่ของอ้ายนี่บ่ได้ยกแม่นบ่ครับ
นี่ผมเอาใช้แมคโครตีคูขึ้นมาเดะครับ เพราะว่าผมก็มีร่องน้ำจั่งซี้นะ ลางเทื่อมันก็ดูดลงไปพู้นเอง
อ๋อรากเพิ่นก็จะ
ครับบ่มีน้ำท่วมขังเหง้าเลย
ครับ อืม อ้ายเพิ่นเลาเฮ็ด ระบบอยู่ในนี้ดีอยู่ครับพี่น้องเราจะเฮ็ด บ่ยกโคกก็ส่ำยกโคกเนาะ
ครับ ส่ำยกโคกนั่นครับ
ส่ำยกโคกแต่ถ้าผู้บ่สังเกตเบิ่งก็สิบ่รู้ครับพี่น้องเอ้ยก็จะว่าเป็นที่ดิน เท่าที่ผมมายืนเบิ่งนี่ผมยังว่าเป็นที่ดินแบบราบซื่อๆแต่อ้ายเพิ่นยก ตีแปลงขึ้นมาลอกคลองใส่ไก่นี่ก็มันก็สูงครับพี่น้องมันก็จะระบายน้ำได้ดี ครับ ปัญหาแนวอื่นเจออยู่บ่ครับอ้าย
ครับ
เคยเคยปลูกไปแล้วเคยท้อเคยหยังมีอยู่บ่ครับอ้าย
ก็ เว้าง่ายง่ายก็คือว่าเคยปลูกไปแล้วมัน มันนานใหญ่จั่งซี้เฮ็ดจั่งใดแต่พอว่าปลูกทีแรกนั่น เพิ่นว่าบ่ให้ใส่ปุ๋ยเนาะ คันเบิ่งอยู่ใน YouTube เพิ่นผมก็บ่ทันได้ใส่เป็นปี
ครับ
ว้า ผมก็เลยไปเขาก็เลยว่าบ่ใส่ปุ๋ยมันสิงามได้จั่งใด
อืม ครับ
ผมก็เลยไปได้ปุ๋ยตัวนี้นะมาครับ แต่กี้เพิ่นก็ว่าใส่ยูเรีย ใส่ยูเรียเข้าไปมันก็เหลือง
ครับ
บัดนี้เพิ่นเอาปุ๋ยนี่มาเลาะขาย ผมก็เลยไปเห็นอยู่พิบูล ผมก็เลยซื้อมาตั้งแต่กี้ ผมก็มาลองมัน มันถูกพอดีผมก็เลย ฮ้วย ผมก็เลยใส่เพิ่นมาเลยนะครับ
อ๋อ ก็เลยใส่เพิ่นมาเลย
ครับ
อินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมี
ครับ มีตายมีหยังอยู่บ่ครับอ้าย
ไอ้สวนนี่บ่ตายครับ มีแต่งัวเขาเฮ็ดหักตาย
บ่ตาย โอ้ โอ้อ้ายเพิ่นสุดยอดครับพี่น้อง เพิ่นปลูกทุเรียนอยู่นี่ ตายบ่แม่นตายจาก มันตายเอง ตายมีแนวเฮ็ดคืองัวเฮ็ดแล้ววะ
ครับ หรือเพิ่นสิถูกกับดินเหนียวบ่จ๊ะครับ
ครับ
แต่ว่าฝั่งดินทรายนี่มันก็สิมีต้นใหญ่แหน่บ่ใหญ่แหน่นะครับดินทราย
โอ
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิเป็นดินดาน
้ โอ้ฝั่งทางนี้เป็นดินเหนียวบ่ครับนี่
ครับดินเหนียว
โอ้ ห่วย
ก็มี
ดินเหนียวนี่มันเพิ่นจะเหมาะกับทุเรียนอยู่บ่ครับอ้าย
ผมก็คิดว่าอยู่ครับ มันบ่มีต้นตายต้นหยังเดะ
ครับ นั่นล่ะ เท่าที่ผมเบิ่งนี่คือยังต้นต้นก็เสมอกันเลยครับ พี่น้องบ่ค่อยมีที่ว่าต้นน้อยต้นใหญ่นะต้นของเราอยู่นี่เสมอกัน ครับที่ตรงนี้ก็จะเป็นดินเหนียว ปรับสภาพดินอยู่บ่ครับอ้ายดินก้นบ่อก้นหยังอ้ายเอาขึ้นมาที่แรกเนี่ย
ครับ
รอบๆเพิ่นเนี่ยได้ปรับ
บ่ บ่ครับ
ให้ปุ๋ยอินทรีย์พวก
ครับ มีแต่นี่ล่ะ
วัตถุอินทรีย์พวกขี้งัวขี้ควายได้ใส่อยู่บ่ครับ พวกขี้ไก่ขี้หยังเนี่ย
บ่ บ่ครับ บ่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า
บ่ได้ใส่
คันใส่นี่เราก็ต้องหมักก่อน หมัก อี เอ็ม หมักกากน้ำตาลก่อนครับ
โอ
ถ้ามันใส่เลยนี่เหลืองเข้า
้ แม่นบ่ครับ
ลองทดสอบเบิ่งแล้ว
อืม
คันกินเข้ามาปึ๊บนี่ทีแรกเขียวบัดก็เหลืองเข้าเลย
ครับ
คัน คันหมักคันไคแหน่อยู่ครับ
ถ้าหมักไข่แต่
แต่ว่ามันบ่ค่อยได้เฮ็ด บ่มีเวลาเฮ็ดครับ
โอ้อ้ายเพิ่นก็ยากหลายอย่างครับสำหรับคลิปนี้ผมได้พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกทุเรียน หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เอาไว้มื้อต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแล้วก็มาขอความรู้จากอ้ายเสกสรรเพิ่นอีกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งการแก้ปัญหาของดอกทุเรียนครับร่วงแล้วก็บ่ค่อยติดผลเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวอ้ายเพิ่นมีเทคนิคอิหยังดีๆ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาติดตามแล้วก็มาเอาความรู้นำเพิ่นอีกครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ ที่เข้ามารับชม เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ